เดี๋ยววันนี้พาเพื่อน ไปเที่ยวที่สันป่าข่อยกันครับ ไปดูย่านสันป่าข่อยกัน พาไปทำไมที่นั่นมีอะไรเดี๋ยวตามมาดูครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน จอดต่อท้ายรถตำรวจนี่เลย ครับก็จอดรถไว้ริมน้ำปิงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เราเดินไปข้างหน้าตรงสะพานนวรัตน์นะครับ ลงสะพานเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนเจริญเมือง พาเพื่อนเที่ยวตรงนั้นนะครับ ระยะทางประมาณสัก 400 เมตร 500 เมตรนะครับ ซ้ายขวาก็จะมีร้านค้านะครับ มีคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารเยอะ ที่พามาก็จะมาดูตรงนี้ครับ ก็ถนนเจริญเมืองนะครับ ลงสะพานนวรัตน์ ขวามือนี้ก็ถ้าไปก็เข้าเมืองเป็น ถนนท่าแพไปตรงประตูท่าแพ เราย้อนออกมาออกนอกเมือง เรามาตรงนี้นะครับ ถนนเจริญเมืองพาเพื่อนมาดู แต่เดิมนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นเศรษฐกิจเลยนะครับ ก็จะมี ร้านค้าเยอะนะครับ ขายอะไหล่ขายเครื่องการเกษตร เยอะครับ เพื่อนสังเกตดูตึกนะฮะตึกมันไม่ใช่ตึกใหม่นะครับ เป็นตึก น่าจะ40 ปีขึ้นนะผมว่า เพราะว่าถนนเส้นเนี่ยครับ เกือบปลายสุดถนนเนี่ยเป็นสถานีรถไฟ สมัยก่อนเนี่ยก็คือ การติดต่อนะครับ การเดินทางเนี่ยก็ ใช้รถไฟเป็นหลักก่อนที่จะมีสนามบินนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาของจากกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดเข้ามาที่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็จะต้องผ่านเส้นนี้เพื่อที่จะเข้าเมือง จริงๆ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเปลี่ยนกันเยอะช่วงโควิด ร้านค้าก็จะ ปิดกิจการไปบ้างเปลี่ยนมาเป็นร้านอาหาร เปลี่ยนมาเป็นคาเฟ่นะครับ คนรุ่นใหม่ก็มาทำ ตึกตรงนี้ก็สวย ตึกเก่า ตอนนี้ถ้าจะกำลัง renovate ใหม่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็ renovate ใหม่นะครับ นะ เมื่อก่อนจำได้เป็นร้านถ่ายรูป แล้วก็มาเป็นคาเฟ่ แล้วก็เปลี่ยนอีกละ ส่วนตรงนี้ เมื่อก่อนเป็นร้านขาย อะไรอะก่อสร้างอุปกรณ์ก่อสร้างชื่อจีนๆเนี่ยผมจำไม่ได้ละ เปิดมานานมากขายสุขภัณฑ์ขายอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ปิดตัวไปละ มาเป็นสังฆภัณฑ์แทน ด้านหน้าตรงนี้ตอนกลางคืนเขาก็จะ มียายสองคนนะครับ มาขายผัดไทย นะร้านตรงนี้ขายผัดไทย ตรงนี้ร้านพิซซ่า ใช่หรือเปล่าอ้อไม่ใช่ ก็เป็นร้านอาหาร ครับ อ๋อ wine shop อันนี้ร้านขายไวน์ ด้านโน้นก็ร้านกระบือการย่างนะครับ ขายอาหารขายเนื้อเมนูเนื้อไม่ใช่สเต็กอย่างเดียวนะครับ เป็นอะไรอ่ะอีสานก็มีนะครับ ต้มแซ่บอะไรตอนนี้ปิด น่าจะเปิดช่วงเย็นๆ ครับไปกันต่อ ข้าวต้มปลา อันนี้ขาย บริษัททุนยืนยงจำกัดนะครับอันนี้ร้านดั้งเดิม น้ำมันก๊าซก็มีปี๊บละ 1,300 น่าจะร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับตรงนู้น ปิด จัมโบ้สควิด นะครับ ก็เปิดปิดสลับกันไปนะครับตรงนู้นก็ขายสีขายอะไรพวกนี้ครับ อุปกรณ์ก่อสร้างโซ่พันล้อนะฮะรวมอะไหล่ยนต์ พัฒนพันธ์ สกูน็อต นะ เดี๋ยวข้ามถนนก่อน TTB นะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ด้านหน้านะฮะจะเขียน ที่มีป้ายธงนะฮะอันนี้จะเป็นอาคารอนุสรณ์ สันข่อยนะครับ อันนี้พามาดูร้านแรกตรงนี้ก่อนครับ ที่เขาเปิดเนาะชื่อร้านโชซันราเมงนะครับ จริงๆมาช่วงเขาเบรกพอดีเขาเปิด2เวลานะครับก็คือช่วงเช้า 11 โมงถึง 3 โมงนะครับแล้วก็จะเปิดอีกทีก็ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม ก็บรรยากาศประมาณนี้ครับตอนนี้ถ่ายได้ไม่มีคน เขาก็มีหลากหลายเมนูให้เพื่อนดู เดี๋ยวขากลับ ถ้า ทันอาจจะได้มาเจอพี่เขานะครับเจ้าของร้าน ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ มีกาแฟด้วยนะครับ อาหารหลายเมนูเดี๋ยวถ้าขอดูเมนู ราเมง อะไรเนี่ย139 บาท นะครับ ก็มีหลากหลาย ขอบคุณครับ เดี๋ยวอาจจะได้แวะมา ครับ กี่โมงนะครับพี่
11 โมงครับ
11 โมง
3 โมงครึ่งก็ปิดแล้วครับ
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวมาดูโอ้ตอนนี้เขาเก็บของกันหมดละก็ดูเมนูไปก่อน
ครับผม
มี ตัวนี้มี
เป็นชูครีมครับที่ร้านจะใช้วิปปิ้งครีมแท้นะครับแล้วก็เนยแท้ทุกตัวครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับตัวขายดีจะเป็นไอเนี่ยครับวานิลามาดากัสการ์เนี่ยครับ
อืมครับ ก็ละ95เนาะ
ใช่ครับมันมีไซส์เล็กด้วยนะครับ
ครับ ครับ
จริงเนี่ยครับไซส์เล็กก็จะเป็นเซ็ต5 ลูก 80 บาท
อืมครับ อืมครับ
ก็จะเลือกได้5รสเหมือนกันครับ
ครับ
ไซส์เล็ก
ก็มีตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็มาไวหน่อยเนาะวันนี้ผมมา
ใช่ใช่
วันนี้มา late
ก็จะมีรสพิเศษก็มีทุเรียนนะครับอันนี้
อ๋อทุเรียนก็มี
มี crack and cheese
ครับ
มีรสขนมไทยครับมีกล้วยบวชชีมีอะไรเงี้ยครับ
เยอะแยะเลยกล้วยบวชชีก็มี
ใช่ครับมีพวกผลไม้ก็จะมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรเงี้ยครับ
ครับผม อืมครับ
ครับ
ก็มานั่งทานกันตรงนี้ได้นะครับ
ใช่ครับมีที่นั่งเล่นครับ
ชิวๆนะครับมีเปียโนให้เล่นด้วย
ใช่ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับผม
ครับไปกันต่อครับ ครับนี่ก็อีกหนึ่งร้านครับร้านโตเกียวเอ็กนะครับนี่มาดูเมนูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เมนูอาหารญี่ปุ่นเนาะ เนื้อโอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างใน ก็ข้างในก็บรรยากาศประมาณนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่มีคนเนาะ ก็จะเป็นเมนูย่างเป็นอะไรแบบนี้ครับ น่านั่ง บรรยากาศดีครับตรงนี้ ก็ถ้าเพื่อนได้มาก็แวะมาครับเขาเปิดถึงเที่ยงคืน 11 โมงนะครับถึงเที่ยงคืน ก็มีครัวตรงนู้น นะครับบรรยากาศ ถ่ายให้ดู ครับเดี๋ยวไปต่อมีอีกหลายร้านครับ ตรงนี้ร้าน NW8 นะครับ Teto Studio เป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดู อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านนะครับ มีรูปนี่ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นลายที่เขาสัก สวยครับ อันนี้เปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ได้2 ปีค่ะ
2 ปีแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นของน้องสักเองเลยใช่ไหมครับ
สักเองค่ะสักเอง
ทำอยู่คนเดียวเลย
อยู่คนเดียวค่ะแต่ก็จะมี
อ๋อ
guest มาบ้างนะคะ
อ๋อครับ ก็ตามอันนี้คือให้
อันนี้คือสักไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลูก อ๋ออันนี้คือทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ
ค่ะพวกนี้จะเป็นตัวลอกลายที่สักไปแล้ว
อืมครับอันนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องสัก <laughs> ครับผมอ๋อก็คือถ้าเราอยากจะได้แบบนี้อีกก็ได้ใช่ไหมฮะหรือว่าต้องใหม่เลย
ค่ะ อ่าจะไม่คิดว่าทำใหม่ดีกว่าค่ะ
จะ ไม่ซ้ำใช่ไหมฮะหรือ
ไม่ซ้ำ
มันไม่ซ้ำอยู่แล้วเนาะครับ ประมาณ
แล้วแต่
และ
รายละเอียดแล้วแต่ขนาดเนี่ยค่ะแล้วแต่ตำแหน่ง
อืมครับ แล้วแต่อ๋อหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่ามันจริงๆมันก็จะเป็นเหมือนทำงานศิลปะบนร่างกายก็ต้องได้คุยกับลูกค้าด้วยว่าเขาต้องการประมาณไหน
อืมครับ ต้อง คือไม่ใช่มาชี้เอาชี้เอาไม่ได้เราต้องคุย
จะชี้ก็ได้แต่ว่าก็จะเป็นคุยกันนิดนึงว่าเออเขาอยากได้แล้วเหมาะกับบุคลิกเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ก็มีที่เขาแบบเกษียณแล้วอะไรกันก็มีเงี้ยค่ะว่าไม่ได้ติดเรื่องกับ
อืม อ๋อเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานไม่
ไม่เกี่ยวแล้วเขาก็มาก็มีเงี้ย
คือ ถึงอ๋อโอเคครับคือบางคนเขาอยากจะทำนานแล้วแต่บางทีต้องรอเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันเหมือนสภาพสังคมที่ตอนเนี้ยที่
<laughs> ก็มีใช่ไหมครับ
LGBT คือเปิดกว้างได้สักหรืออะไรพวกนี้ก็เปิดกว้างได้เหมือนกันเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ครับ อืมครับ
ก็จะมองเป็นงานศิลปะแทนเนี่ย
ครับ ครับก็ที่นี่นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็แวะมาได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อ ขอบคุณนะครับ อันนี้ ตรงนี้ก็มี วศินนะครับ น่าจะเป็น เกี่ยวกับ ทำผ้านะครับงานผ้า เขามีลูกค้าข้างในยังไม่เข้าไปดีกว่า ครับตรงหน้านี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูตรงนี้กันอันนี้ก็ มีเขาเขียนป้ายไว้นะครับอาคารอนุสารณ์ที่เรายืนอยู่ณตรงนี้ครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2477นะครับส่วนภาพนี้จะเป็นภาพเมื่อปีพ.ศ. 2535นะครับ ก็มีความเป็นมาเป็นไปนะครับ อ่ะมีผังให้ด้วย ชั้นหนึ่งเมื่อกี้อ๋อ เราเดินย้อนเนาะเรามาทางนี้ ข่อยนะครับร้านโอ้หลายร้านเมื่อกี้เข้าไปโตเกียวเอ็กนะครับ แล้วก็ โอเคแล้วก็อันนี้ส่วนนี้จะเป็นชั้น2นะครับมีตรงนี้ ตรงนี้ก็คาเฟ่นะครับละมุน ก็คนมานั่งกินกาแฟกัน ส่วนตรงนี้นะครับ พาเพื่อนไปดู อันนี้เคย พามากินแล้วนะครับ ร้านวิถีลาบ วิถีลาบเจริญเมือง ขายอาหารเหนือนะครับ อาหารพื้นเมือง หลายร้านนะครับ โซนตรงนี้ ก็ถ้าจะมากินกับข้าวเมืองกับข้าวเหนือลาบก็มาตรงนี้ได้นะครับ ก็บรรยากาศภายในร้านนะครับนี่ร้าน วิถีลาบ แล้วก็ตรงนี้ ได้มิชลินด้วยนะครับ 2025 ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนมาหากินกันได้นะครับ ย่านนี้น่าจะมีร้านกับข้าวเมืองอยู่ร้านเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ตรงนี้ก็ขายอะไรเกือบ4 โมงแล้วครับ เฮ้ยไม่ใช่เกือบ5 โมงแล้ว อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวโอลาน ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมนู ครับไปเดินกันต่อ ร้านขายยา ร้านขายอลูมิเนียม วินัยอลูมิเนียม ด้านหน้าตรงสี่แยกไฟแดงนี้ก็จะเป็นสี่แยกสันป่าข่อยแล้วครับ เลี้ยวขวาก็เข้าตลาด ตรงไปก็นู่นเลย ไอ สถานีรถไฟ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งร้านกาแฟครับ ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับสำหรับ นักดื่ม อาคารลิมศักดาคุณสันป่าข่อย อาคารเก่า ไอจริงๆตอนนี้เรามาร้านเขาปิดแล้วนะครับ แต่พี่เขากำลังซ้อมกันอยู่ ครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องกาแฟเท่าไหร่นะครับ แต่ดูแล้วรายละเอียดเยอะเนาะ ตอนนี้คนไม่มีแล้วครับ ร้านเขาจะปิดละ มาเวลานี้ตลอดเลยเวลาที่ไม่มีคน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับเขาบอกข้างหลังก็จะเป็น สตูดิโอนะครับ ตรงนี้ อันนี้ครับเข้ามาดูได้นะครับห่าน ก็จะมีของเก่าโอ้โห เยอะแยะเลย เข้ามาดูครับ ก็จะเป็น เครื่องปั้นนะครับเซรามิก ครับถ้ามากินกาแฟก็ แวะมาเดินดูของด้านหลังได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปต่อครับ ขอบคุณนะครับ5 โมง อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่เดี๋ยวลองดู โรสนิยม <laughs> อ่านถูกหรือเปล่า โรส ปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะปิด ครับตรงนี้ก็อีกหนึ่งร้านนะครับร้านอาหารญี่ปุ่นนัมบะ อันนี้ ต้องลงชื่อจองโต๊ะเลยนะครับเนี่ย ดูเมนู ตอนเย็นๆเวลาขี่รถผ่านมานี่ผมจะเห็นคนเยอะมากเนาะ เปิด5 โมงถึง4 ทุ่ม แล้วก็มีโต๊ะตรงนี้ด้วยนะครับเขาตั้งไว้ ข้าวหน้าปลาไหล200ข้าวเทมปุระกุ้งหน้าเนื้อนะครับราคาหลายเมนู ซูชิ คนชอบอาหารญี่ปุ่นน่าจะชอบครับร้านนี้ โอ้เยอะมากเมนูข้าวห่อ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ย้อนแสงหน่อย อันนี้แจ่วฮ้อน อ๋ออันนี้ก็เป็นร้าน เมื่อกี้ตอนมานี่ยังปิดอยู่ ตอนนี้เปิดละ ขายเนื้อนะครับ กระบือการย่างปิ้งย่างอาหารอีสาน อ๋อที่แรกนึกว่าสเต็ก สวัสดีครับ ราคาประมาณนี้ โอ้ไม่แพงครับลาบ ซอยจุสามชั้นทอดแจ่วฮ้อน โอ้ขอบคุณมากครับโอ้ใจดีมาก ก็เนี่ยครับมีเมนูลาบน้ำตก ราคาลาบอีสานหมู68 บาทอีสานเนื้อ88คอหมูย่าง68ไม่แพงครับตรงนี้ ต้มแกงโอ้เข้าท่า เดี๋ยวน่ากินน่ากินร้านนี้เอ็นไก่ทอด ครับ เดี๋ยวชวนแฟนมากินดีกว่า บรรยากาศดีครับตรงนี้ ครับเพื่อนๆก็ย่านสันป่าข่อยนะครับมีหลายร้านนะครับร้านที่น่าสนใจน่าสนใจเยอะนะครับร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็ ร้านค้านะครับเป็นถนนเก่าแก่ดั้งเดิมตอนนี้ก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่ก็แนะนำนะครับมาเส้นนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าหลงเชียงใหม่สวัสดีครับ